ครับนี่ก็เป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ อันนี้มาบรรยากาศทางสันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนสิรินธร อันนี้เป็นช่วงละสันเขื่อนสิรินธรนะครับ เป็นป่า นะครับป่าสร้างสันเขื่อน ครับ ว่าสิบ่แวะว่าหั่น ว่าอยากมาเบิ่งหัวเขื่อน ธรเนาะนะครับเขื่อนสิรินธร อันอยู่ช่วงหัวเขื่อน นะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับคือป่านะครับ สัญลักษณ์เขื่อนสิรินธรนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยินดีต้อนรับนะครับบรรยากาศลานกาแฟ นะครับสะอาดสะอ้านนะครับบรรยากาศซิลๆกันนะครับ บรรยากาศลานกาแฟเดี๋ยวหนุ่มเลยให้เบิ่งกันบรรยากาศเขื่อนนะครับ บรรยากาศสาวๆกันนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเขื่อนนะครับ เขื่อนสิรินธร ครับบรรยากาศ เอาเบิ่งสาวๆกันนะครับสาวๆมาเที่ยวเขื่อน ผู้ใดต้องการกาแฟสดเด้อนะครับ ครับ อันนี้คณะมาจากจังหวัดบุรีนะครับ มีแต่คนสวยๆกันนะครับ <laughs> นะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็มาฝากกันนะครับ เอามาฝากใส่ทางเขื่อนสิรินธรกันให้พี่น้องเนาะนะครับ
บ่ได้รูปนำหมู่
นะครับ เอาเข้ามาเด้อ ว่าที่ สท. นะครับ ว่าที่ สท. นะครับ เอาไลฟ์สด เอา สท. ก่อน ถ่ายรูปบ่นะครับ
ให้พี่สุวิทย์เอากล้องอ่ะ
ครับ เอา เดี๋ยวถ่ายรูปไปนำ ไลฟ์สดไปนำเนาะ
รถมายืนนั่งพี่ มันจะเห็นเหมือนเร็วๆ ทีละตุย
มายืนพี่ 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 เอาว่ามันนักเรียนก็จะมาเรียงหน้ากระดานนั่น
นะครับ
มีแอคชั่น มีหยังสิได้ไหมเนาะ
เอาเรียบร้อยเนาะ
นะครับ นี่เป็นบรรยากาศหลังเขื่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งกัน น้ำว่าลามหลายลามหน่อย
น้ำยังไม่ลงมา น้ำ
เป็นโซลาร์เซลล์
น้ำจากทางเหนือทางชัยภูมิขอนแก่น
ครับ น้ำใสนะครับ น้ำใสๆตัวนี้มันสิลงไปน้ำลำน้ำโดมน้อยครับ น้ำโดมน้อยที่เป็นล่องแพนะครับ ล่องแพเรือสำราญกันครับ ในนี้เรือกรมเจ้าท่านะครับ บรรยากาศนะครับ อันพุ้นล่องแพ คล้ายๆกับเขื่อนลำปาวนะครับ บรรยากาศแบบนี้กับเขื่อนลำปาวนะครับ ที่มีล่องแพเรือสำราญกันนะครับ เป็นบรรยากาศพื้นที่ครับ น้ำก็บ่หลายนะปีนี้นะครับ น้ำก็ยังน้อยๆอยู่ ทางพุ้นก็สิเป็นทางช่องเม็ก ไปใส่บัตรคือบ่ครบ
อีกสองคน
เขาว่าเหลืออยู่สองว่าซั่น
ใช่ใช่เออแม่มึงเสียโซนเดียวกันอีกต่างหาก เอาลงในอันนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวเที่ยวฟรีกันมา โอเค
ผู้ใด บรรยากาศดี กาแฟกาแฟ
อันนี้แม่เป็นคน
อะไรเจ้าบาท250ค่ะ งานทำมืองานนี้ค่ะ อันนี้แม่เป็นคน
เนี่ยนะมันแบบ
เขาเอากินมะม่วงไป
นี่แหละมัน
ก็ได้ว่ามุ่งใจเดือดจะเก็บมาติดเขาเรียกตัว
แต่ขาว
เพราะว่ามันหันมันกับแป้งที่ถามกันถาม ลูกโตมันสิ ลูกตัวมันอย่างนั้น อ๋อ
เอาอีพุกขึ้นสิกาเอานั่นส่ง
ฮะ
อีพุกขึ้นสิกาเอาทอลง
อ๋อเพิ่มมันก็ได้
อีพุก
แต่ว่า
มันเอาทอใส่ดิ
ไอ้เกียไอ้ตัวมันรอทางเราที่เรามันจักกันละมันเอา เพราะว่าตะกี้มันเด็กไงเราจูนมาแล้วเราก็เที่ยวเป็น
ไปแกง
มีแต่ผัวกับลูกกันต้นหายสี่มาบ่พูดอะไรพวกหามีแต่ผัวกับลูก ที่แทนมาปอกกันละหาบน้ำก็ละเห็นในสีฟอม
ใส่แต่ก่อน กินได้
แล้วแต่นั่นใช่ หมายว่าเฮา
เมนูใส่เลย
ไม่รู้เนี่ย เรียกว่าอย่างนั้น
คนละมัน